ปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊ก3เฟสตัวนี้เป็นปลั๊ก1เฟสนะครับแถมให้2ตัวหน้าจอ controller นะครับก็คือคอยเช็คนะครับว่าโหมดต่างๆทำงานอยู่ในสถานะอะไร223โวลต์แต่ละเฟสนะครับนี่ถ้าเราจะดับเครื่องอัตโนมัติเราก็กดด้านข้างนะครับ สวัสดีครับ Hippo Audio นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องปั่นไฟนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จัดส่งลูกค้านะครับอยู่ไหนครับพี่บอยลูกค้าวันนี้
ลูกค้าอยู่บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์นะครับซึ่งวันนี้ก็จัดให้เลยนะครับเป็นตัว KAWAMA นะครับ KWM 12000 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวเครื่องปั่น3เฟสนะครับเป็นเครื่องปั่น3เฟสนะครับเราก็มาดูนะครับว่าในเครื่องชุดนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนเลย กรวยน้ำมันไว้สำหรับเติม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน ดีเซลนะครับแล้วก็จะมี ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก power นะครับ ปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊ก3เฟสตัวนี้เป็นปลั๊ก1เฟสนะครับแถมให้2ตัวสีปลั๊ก3นะครับก็คือมันจะเสียบตรงนี้นี่ เสียบรูตรงนี้นะครับปลั๊กตัวสีแดงส่วนตรงนี้เป็นปลั๊กรู1เฟสนะครับตรงนี้เราใช้1เฟสก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขากาวนะครับส่วนจุกตรงนี้นะจุกที่อยู่ข้างในเห็นไหม เดี๋ยวผมแกะให้ดู สำหรับจุกตรงนี้นะครับไว้สำหรับต่อกับตู้ control นะครับมันจะมีตู้อีกตัวหนึ่งนะครับที่มาต่อก็คือใช้ในกรณีที่เวลาไฟดับอะไรนะไฟดับฉุกเฉินก็คือมันจะเป็นตัวสตาร์ทเครื่องอัตโนมัตินะส่วนฝั่งนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือจะมีท่อไอเสีย เอาไปสวมนะครับตรงปากท่อไอเสียก็คือเวลาฝนตกอะไรนะครับถ้าเวลาใช้งานมันจะเปิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าไม่ได้ใช้งานมันก็ปิดนะครับกันน้ำกันอะไรเข้าตัวนี้มันก็จะเป็นกรองนะครับกรองมันจะมีกรองดีเซลแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยอีก2ตัว อย่างละตัวนะครับกรองดีเซลแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็จะมีชุดล้อมาให้ด้วย4ล้อตรงนี้ จะมีล้อ เบรกได้อยู่2ล้อแล้วก็ล้อ ไม่เบรกได้อยู่ที่2ล้อเหมือนกัน แล้วก็จะมีชุดน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็น หางปลานะครับตรงนี้ไปใส่สำหรับ port ฝั่งนี้นะนี่เป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีดำ นะครับอันนี้เป็น port ไฟ3เฟสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น neutral นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายไฟนะครับตรงนี้แต่ละเฟสแต่ละเฟส เราจะใช้เฟสไหนเฟสไหนเราก็ใช้หางปลาครับย้ำกับสายไฟสายไฟก็ประมาณเบอร์ 4เบอร์5ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ขนาดที่เราจะใช้งานตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดประเก็นนะครับ ประเก็นเครื่องนะครับแถมมาให้ด้วยของบริษัทแล้วก็จะมีกุญแจนะครับสำรองมาให้ด้วยตรงนี้ ปิดล็อกหน้าตู้อะไรต่างๆนะครับส่วนกุญแจสตาร์ทก็จะมีตรงนี้ตรงเดียวนะครับ แล้วก็ชุดตรงนี้นะครับชุดช่องตรงนี้ก็จะมี สวิตช์นะครับเป็นกุญแจนะครับเปิดปิดเครื่องสตาร์ทนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น main breaker จ่ายไฟ3เฟส เบรกเกอร์ถ้าเราดึงเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นทั้ง3เฟสเลยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ controller นะครับ ก็คือคอยเช็คนะครับ ว่าโหมดต่างๆทำงานอยู่ในสถานะอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คเฮิร์ตเช็คแอมป์เช็คโวลต์เช็คอุณหภูมิเช็คได้ต่างๆนะครับ จอเราก็กดการใช้งานฟังก์ชันตรงนี้ เราก็กดนะครับ เช็คดูว่าเราจะเช็คแอมป์เช็คเฮิร์ตเช็คอะไรมันก็บอกโวลต์นะครับ บอกกิโลวัตต์ที่ใช้นะครับ ตรงนี้บอกโวลต์บอกเฮิร์ตบอกแอมป์ นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่ม safety นะครับ stop นะครับ นี่ตรงนี้ เวลาเครื่องใช้งานไปแล้วก็มีปัญหาแบบฉุกเฉิน เราก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บแบบนี้เครื่องมันก็จะดับเองนะครับ ตรงนี้เวลาเราจะใช้งานหรือสตาร์ทนะครับ อย่าลืมคลายนะครับ กดเข้าไปหมุน ขวาแล้วก็ให้มันเด้งออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่หมุนออกมายังไงเราก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะมันเป็นปุ่ม stop อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ถ้าเราใช้งานเครื่องมีปัญหากดปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ ส่วนข้างใน อันนี้เป็นตู้เก็บเสียงก็จะมี ฟองน้ำซับเสียงนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีกรอง น้ำมันเครื่องนะครับกรองดีเซลตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์สองสูบนะครับ เป็นสูบตั้ง นี่ครับ เดี๋ยวมองเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ เป็นระบบหัวฉีด จุดด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นชุด control นะครับ เป็นชุดเบรกเกอร์ชุด ตัว จ่ายไฟต่างๆ อยู่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไดนะครับ ไดปั่นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นไดปั่นไฟนะครับ เป็นไดปั่นไฟแล้วก็มีพัดลม ซึ่งตัวนี้การระบายความร้อนด้วยอากาศ นะครับ ก็คือมันจะดูดอากาศจากช่องตรงนี้ นะครับ ช่องตรงนี้แล้วก็ผ่านเครื่องผ่านอะไรแล้วก็ขึ้นด้านบนตรงท่อไอเสียตรงนี้นี่ ด้านบนนะครับ เวลาใช้งานควรปิดนะครับ ควรปิดตู้ให้มิดชิด เพราะว่า ถ้าเราเปิดไว้อากาศมันจะเข้าได้ทุกที่ และคราวนี้การระบายความร้อนมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ด้านบน ก็เป็นท่อไอเสียนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นท่อไอเสียนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ ส่วนปลอกที่เป็นปลอกที่ผมว่าปิดกันฝนก็มาสุบ ก็มาสวมใส่ตรงนี้ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างก็จะมีตัวควบคุมไฟกล่อง control นะครับกล่องควบคุม แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ แบตเตอรี่หนึ่งลูก แล้วก็จะมีพวก กรองต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกรอง ดีเซล เมื่อกี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็เป็นชุด control ตัวนี้ก็เป็นไดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ ส่วนสายตรงนี้ สายที่เราเห็นนะครับ สาย3เส้นตรงนี้มันจะขึ้นมาจากด้านบนนี่ นะครับ ขึ้นมาดูด้านบนมันจะมีรูนะครับ รูเล็กๆอยู่ตรงข้างๆแบบนี้นะครับ เกือบทุกช่องนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ช่อง มันจะเป็นรูระบายน้ำนะครับ เวลาเราเอาไว้กลางแจ้งอย่างนี้ มันจะมีน้ำขังข้างบน มันก็จะไหลออกลงตรงนี้ แล้วก็ลงไปตามสายยาง ตรงสีดำๆ3เส้นตรงนี้นะครับ เราก็ปล่อยออกนอกเครื่องแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัว3เฟสนะครับ ส่วนด้านบน ก็เป็นเติมน้ำมัน ก็จะมีระดับบอกน้ำมันว่าอยู่ในสถานะเท่าไหร่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นเปิดฝาน้ำมัน ส่วนตรงนี้ เปิดได้ ไว้เติมน้ำมันเครื่องนะครับเช็คเครื่องต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดจุกตรงสีส้มขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น12กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องลองดูนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็บีบกุญแจตรงนี้ ก็จะขึ้นสถานะนะครับปุ๊บแล้วเขาก็สตาร์ท เสียงเงียบมากนะครับเสียงเงียบมาก เราก็มาเปิดดูนะครับโวลต์ตรงนี้ ตรงนี้มันก็สามารถเช็ค เฮิร์ตนะครับช่องนี้เป็นโวลต์ ช่องนี้เป็นกิโลวัตต์ว่าเราใช้โหลดกี่กิโลวัตต์มันก็จะขึ้นตรงนี้ถ้าเราสตาร์ทอย่างนี้ไม่มีโหลดมาเสียบหรืออะไรเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ อันนี้เช็คเฮิร์ต แล้วก็ดูไฟเวลาเรากดว่าอยู่ในตำแหน่งอะไร อันนี้เราจะเช็คแบตเตอรี่เครื่อง อันนี้เช็ค อุณหภูมิพวกนี้นะครับต่างๆได้ เช็คแอมป์เช็คอะไรได้ ว่าเราใช้กี่แอมป์นะครับใช้กี่เฮิร์ตซ์เช็คเฮิร์ตซ์52เฮิร์ตซ์ ทางล่างก็เป็นแอมป์ว่าเราใช้โหลดกี่แอมป์กี่แอมป์ นะครับเมื่อเราสตาร์ทแล้วเราเปิดเบรกเกอร์แล้วก็วัดไฟดูแล้วผมเช็คให้ดู223นะครับ223โวลต์แต่ละเฟสนะครับนี่เฟสนี้223อีกเฟสหนึ่ง อันนี้222 220 223 23โอเคไฟจ่ายนะครับตรงนี้ไฟจ่าย ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นฝาปิดครอบนะครับเวลาเราต่อสายอะไรเราก็ปิดไว้ตรงนี้ นี่นะครับ ถ้าเราจะดับเครื่องอัตโนมัติเราก็กดด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันก็ดับเองนะครับตรงนี้ ก็อันนี้ก็เป็นเสร็จนะครับเช็คให้ลูกค้าแล้วพร้อมส่งนะครับลูกค้านะครับก็ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับราคาเครื่องนึงก็ ไม่เกินแสนนะครับต่ำกว่าแสนนิดนึงนะครับเครื่องนี้นะครับถ้าหากสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ที่ใครเข้ามาชมแล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ